คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาแชร์กะจะพาพี่น้อง FC ครับผมไปตามแนวทางเลขของพ่อจอหออีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับไปถามข่าวพ่อเพราะว่า เลขพ่อนี่ก็หลุดมาต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะแต่ว่าพ่อก็ยัง โชคดีที่ว่าเพิ่นไปได้เลขลอตเตอรี่พี่น้องเนาะครับผม เดี๋ยวไปถามข่าวแล้วก็ไปเบิ่งแนวทางที่จะให้งวดวันที่1สิงหาคมครับผม เห็นพอว่าจะมีการปรับปรุงสูตรครับพี่น้องเนาะปรับปรุงสูตรใหม่ครับผมครับ สูตรเก่าก็อาจจะ มีการ เอาจัดแจงเอาออกไปเนาะพี่น้องเนาะเอาสูตรที่ว่าให้เลขเขานี่พี่น้องเดี๋ยวไปรับชมกันในงวดวันที่1สิงหาคมครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อจอหอแอดมินก็มาแชร์กับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้ครับผม ครับเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาแชร์ในเด้อครับผม ไปเบื้องหน้าตาสูตรใหม่ของพ่อจอหอกันครับผม
ครับ
ครับพ่อครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อจอหอครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ ได้ปะครับพ่องวดมหันครับผม
ฮะได้แต่ไอ้เลขลอตเตอรี่
งวด <laughs> เลข ที่ว่าพ่อไปซื้อมันเขาเลขหมุนบ่พ่อครับผม
อันนี้มันเอาได้ไปซื้อ579 แล้วมันมี573เอ้379แล้วก็
ครับ
มันไม่ได้ก็เลยได้279ก็เลยซบพอดีเลย
ครับ อันที่ว่าพ่อให้ไปซื้อไว้ก็คือ79เนาะพ่อเนาะ
จ้า
279ครับผม
จ้าจ้า
ครับไปเขาเลขหมุนเด้อครับพี่น้อง <laughs> เลขพ่อครับผม
ครับ
อันได้ยินข่าวว่าพ่อจะมีการปรับปรุงสูตรบ่ครับผม
ครับ เอาสูตรล่างต่างหากเลยทีนี้
ครับ
มันก็ ใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละแต่ว่าเอาสูตรล่างชุดหนึ่งสูตรบนชุดหนึ่ง
อ๋อไม่ได้รวมกันเหมือนเมื่อก่อนครับผม
ไม่ได้รวมกันแล้วพ่อจะจัดให้เต็มๆทั้งสองชุดเด้อแล้วก็พ่อจะเน้นให้
ครับ
ชุดละ3 ประตู
ครับผม เอาลองเบิ่งพี่น้องเนาะครับ
ลองดูอีกทีหนึง
<laughs> สู้กันอีกครับผมกับพ่อจอหอครับพี่น้อง
ครับ
เอาพร้อมแล้วครับพ่อครับผม
เอาเลขตั้งหลักกันเนาะ
ครับผม
มี4 5 6
4 5 6
9 8 1
9 8 1
จับคู่
ครับผม
บนก่อนเนาะ
จับคู่บนครับผม
14
14
64
64
56
56
41
41
46
46
68
68
81
81
69
69
26
26
วิ่งบนเนี่ย6กับ4นะ
วิ่งบน6กับ4ครับผม
6กับ4เพราะมันจะมาด้วยกันด้วย
ครับ
พอจะเน้นให้14ก็64ก็56 3ประตู
14 64 56
14 6 6 4 5 6
56 ครับผม
นอกนั้นกับพิจารณาเอาไม่ซื้อ ลองดู
ครับวิ่งบน6กับ4ครับผม
แล้วเอาล่างเนาะพี่เนาะ
ครับพ่อ
ล่างวิ่ง5กับ6
5กับ6ครับผม
จับคู่
จับคู่ล่าง
54
54
56
56
57
57
67
67
78
78
89
89
58
58
68
68
69มันจะมี
69
9ประตูอ่ะ
ครับผม
ที่นี่พ่อว่าเลขงวดนี้มันจะมา แบบเลข มาแบบพี่น้องกันนะ
อ๋อเลขเรียงกันครับผม
อย่าง56 57 54 67 68 89อย่างนี้นะ
56 ครับ78นี่เป็นครับพ่อครับ
78แล้วก็89แล้วก็6 6 7ตัวเน้นมันมีอยู่6 5 6ตัวเดียวเลยนะเน้นๆเลยตัวเดียวเลยหาซื้อเลย
โอ้เลขพี่น้อง ครับผม
เลขล่าง
56ครับผม
56ตัวเดียวเลย856แทงไปเลย หาลอตเตอรี่ไว้เลย พ่อสั่งแล้วได้
ครับ
ไม่รู้กี่ได้กี่ใบแล้วสั่งแล้ว
56พ่อเลขล่างนี่เนาะ
56ตัวเดียวเลยเน้นๆเลย
ครับ
แล้วมันจะมีรองลงมาก็ 58กับ 67
58กับ67
เนี่ยสามประตูเนี่ย
ครับ
67แล้วก็58เด้อเลขล่างเด้อ
ครับผม
แล้วก็56
56นี่เน้นเลย
6 นั่นแหละสามประตูเนี่ยเน้นๆหน่อยเน้นๆเอา
ครับ
ตัว56อ่ะมากที่สุด
ครับ พ่อสั่งลอตเตอรี่แล้วใช่ไหมครับผม56
สั่งได้สั่งเยอะด้วยงวดนี้
<laughs> ครับ
สั่ง
56
8 8 5 6เป็นชุ
ครับ
ดหนึ่ง นอกนั้น56ได้เท่าไรเอาหมด
โอ้ครับผม สูตรนี้ก็เป็นสูตรเลขล่างด้วยครับผมพ่อกับมีแยกเลขบนเลขล่างครับผม
เลขละ
ครับ
และหลักร้อยมันจะมา8กับ6เด้อ
อ๋อครับผมหลักร้อย8กับ6
เพราะว่า8กับ6 8น่ะจะมา 90%
ครับ
นอกนั้นก็ตัวรองมา
ครับ
หลักร้อยนะหลักร้อยบน
เน้น8ครับผม
เน้น8
8 5 6ก็ กันไว้พร้อมพี่น้องเนาะเพื่อเป็นเลขบนนำ
เผื่อเป็นเลขบน
ครับ
ไม่แน่อาจจะออกเลขล่างก็ได้ สามตัวสามตัวท้ายสามตัวอะไรเนี่ย
อ๋อครับผม
ซื้อไว้เลย856น่ะ
ครับ
แบบพอซื้อ2279อ่ะ
ครับผมได้ตัวหมุนนะพ่อครับ
เน้น 79ตัวเดียวแต่มันเผลอไปโดน279ไง
ครับ <laughs> ดวงดีครับผมครับ
พอดีก็เลยเหมือนกับมีดวงนิดนึงอ่ะไม่
ครับผม เอานี่พี่น้องเนาะ พ่อก็ให้ไปซื้อไว้เด้อครับผม856ครับผม
เอาลองดู ลองดู
ติดเลขท้ายพร้อม
อันนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อ
ครับ เอาพ่อกัลูกก็สิรบกวนพ่อจอหอส่ำนี้เด้อครับผม ครับขอบพระคุณพ่อครับผมที่ให้แนวทางมากให้พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับครับ ครับ
ครับ
งวดนี้คงจะไม่มีเลขอั้นหรอกเพราะว่าเลขมันไม่ค่อยสวย
ครับผมครับ ลองเบิ่ง
14ตัวหนึ่งเด้อข้างบนอย่าลืม
14 64 56ครับผม พ่อก็ให้เก็งไว้ครับ
สามประตูนี่แหละ ลองดู
ครับผม งวดนี้พ่อกะ บนรางมีติด6ด้วยครับพี่น้องครับผมติด6ครับ
นั่นแหละ ข้างล่าง56
ครับ
ข้างบน64
ครับผม56 14ครับผม
ตัววิ่งนะ
ครับผม
ตัวเน้นน่ะ 56เพราะว่าคิดว่ามันจะมาด้วยกัน
ครับ
64 64นี่ก็คิดว่าจะมาด้วยกัน
เอานี่ก็คือสูตรแยกบนล่างได้ครับผมแต่ว่า กลับไปชนที่56นะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาครับผม ครับพ่อลูกกะจีรบกวนพ่อสำนีเด้อครับผม
ครับ
ครับขอบคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับผมกับ เป็นสูตรที่น่าสนใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขของพ่อจอหอครับพ่อก็อยากให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้อครับผมนี่คือแนวทางที่พ่ออยากจะให้ก็คือ856ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ